ทิ้งทองให้ตอด
เอาทองมาเอาทองมา
ผมผมผมไปตรงกลางเลยแล้วกันนะผมรีบไปคาบล็อก
ทำไมทองได้อันเดียวทองได้อันเดียว
เออมันกำลัง
ไม่ได้อยู่ที่ผม
นี่พี่พี่ทองทอง
ใจเย็นมันมันมันช้ามันช้า
ในตู้ในตู้ในตู้
เอาเหล็กไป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 
ทองทองในตู้นะพี่
กูต่อเองพัด
เอาเลยเฮีย
รีบเดินมานะรีบเดินมารีบเดินมา <coughs> พัดเดี๋ยวพี่ต่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปกันมันให้มึงออกขวานะ
ได้ผมไปขวานะโอเค
เออไปขวาไปขวา
ไอ้แฟงไป
มาเลยรีบมา
ไอ้แฟงไป
ได้ได้ละ
รีบมา
ทำดิ
ผมไปซ้าย
ดิรีบมาดิ
กำลังไปใกล้ถึงแล้ว
ผมไปเก็บซ้าย
โอ้ทองทองไปไหนหมดวะเฮียมันทำไม่ได้อะมีหกอยู่นะ
อยู่กับผมสองอัน
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาผมผมผมไปซ้ายนะพี่ผมไปซ้าย
มันมานะมันมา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 
เอ้ยข้างบนนี้มี emerald นะผมได้
มันมามันมาฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
ได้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 
emerald มาหนึ่ง
อุ้ยมันมาบานเลยมันมามาเป็นร้อยเลยมาเป็นร้อยมาเป็นร้อย
อุ้ยมามามาสี่ผมกลับนะผมกลับสี่นะ ผมกลับไปเก็บ emerald
เออกลับกลับกลับไอ้เพื่อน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 มาซ้อนมาไอ้มาซ้อนก่อน
เฮ้ยเพื่อน
มันมันจะตายมันมันจะตายแล้ว
มาซ้อนก่อน
พี่ทอดพี่วางเลยเป็นสิบอันเลย
เฮ้ยมันตีมันตีบ้านมัน
ผมจะตีเตียง
โอ้ล่วงล่วงล่วง
เออเมื่อกี้กู
สวยสวยสวยเอ้ยลงอีกลงอีก
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก
เอ้ยกูสร้างช้าว่ะโทษทีเพื่อนกูสร้างช้ากูเลยสร้างไม่สวยโทษนะเดี๋ยวกูไล่เขาออกให้
เอาตรงกลางตรงกลางนี่ ไม่เป็นไรครับ
มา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 เอามามามาตรงกลางก่อน
ได้ emerald มาหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวไปเก็บ
เฮ้ยมันเอาไม่รอบไปสัตว์
แล้วมัน
พลาดเป็ดนี่ เอามันตกเอาไม่เอ้ยมึงมึงเล่นเลยนะมึงเล่นมึงเล่นมึงเล่น
ต่อเชื่อมอยู่
เล่นนะมึงเล่นนะกูกูกูกวนมันให้นะเล่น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 ไปเลยกูกวนมันให้มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเล่นไปเล่นไปเล่นไป
กูคาบของอยู่กูคาบของอยู่บ้านนะกูคาบของอยู่บ้านนะ
เล่นไปกูกูกวนมันเองกูกวนมันเอง
ผมเก็บมาแล้วเอ็มเมอร์กำลังกลับบ้าน
กูวางผิดว่ะเพื่อน
กูกวนมันนะไอ้รีบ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 เก็บของนะกูกวนมันยาวเลยนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเออถึงถึงได้ได้ได้
พี่ตอนพี่ต้องวางตรงพื้นด้วยพี่พี่ต้องวางตรงพื้นด้วย
ได้ได้ได้เพชรสี่ได้เพชรสี่ฝั่งขวาได้เพชรสี่
สวยรีบกลับรีบกลับไปกันกูว่ากูกวนมันเลยมันมันมันจะไม่มีใครไปหามึงข้างหน้าแน่นอน
กำลังกลับกำลังกลับ ได้
รีบรีบรีบมาเก็บกันรีบมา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 ฟาร์มรีบมาฟาร์ม
เฮ้ยไปด
กูกวนมันให้อิยู่
ไปต่อเร็วดิผมได้เพชรมาแล้วไปแล้วเจอ
มันมันไปตัวหนึ่งนะมันหลุดไป
สี่
เฮ้ยเพชรกูได้เจ็ดอันกูได้เจ็ดอัน
เอ้ยเอ้ยไปไปหาพี่ลืมเลย
เฮ้ยกูได้เพชรเจ็ดอัน
ถ้าถ้าถ้าใช่เหรอพี่พี่อยู่ฝั่งมันมันไม่หาพี่โคตร
รีบไปรีบไปช่วย
เฮ้ยกูตายกูตาย
เยอะอะ
รีบไปช่วยรีบไปช่วย
กูตายเพื่อนกูตก
โอ้พี่กระโดดพี่กระโดดลงไปเดี๋ยวของตกกระโดดลงไปกระโดด
โอ้ย
กระโดดไปแล้ว
ลงไปเดี๋ยวของตก
มันมา
กูตายกูตายแล้วกูตายแล้วกระโดด
มันมานะ
โอ้
ลงไปตาย
โอ้มันได้ของไปเลยบานเลยใช่ปะ
ใช่เจ็ดอันแหละพอๆกับเราตอนเนี้ย
โอ้ยัดเป็ดเอ้
ไว้อะ
ได้
ก็ไม่มี
ย
emerald หนึ่ง
ใครมาคบกูไอ้เหี้ยตอนกูต่อ
ยังไม่เป็นไรมึงมึงมึงเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลัวมันเหมือนเดิมมึงเล่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอาเอาไอ้นี่ระเบิดกัน
เก็บมาลาเพชรโอ้โหเม็ดเดียว
มันมาหากูเต็มเลยเนี่ยตอนแรก เมื่อกี้เจ็ดอันนี้กูเก็บได้อะ
เจ็ดอันนี้คือสุดเลยนะ
รออะไรในรุ่นด้วยไอ้เหมือนกูแบบ
The แบกอะ
เฮ้ยมันมามันมา
เอ้ยได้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 ก่อนแล้วได้ได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
มันไปเก็บมันไปเก็บเพชรทางซ้ายมันไปเก็บเพชรทางซ้าย
รีบไปรีบไปมาอยู่มาอยู่นี่กันหมดเลย
ผมเพิ่งเก็บมา
มันเอากูมันเอากู
เก็บเพชรแป๊บ
มันจะตายมันจะตายช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยมันกูจะตาย โอ้กูตายหวยเอ้ย
กำลังไปกำลังไปโอ้
ดีนะกูไม่ได้เก็บอะไรไอ้เหี้ยมันมาลุมกูสองตัวก่อนเลย
เอ้ยไปลองหกแล้วไม่ขาดอีก
มันมาสามมาสามตรงกลางมาสาม
ขาดอีกห้าไอ้ขาดอีก
มามามาสามนะ
สี่ได้นี่ ได้ดาบแล้ว
มากู
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตายตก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 เออจะตกเหมือนกันเอ้ยไม่จะตก
ล่วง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 
กูออกไปบอกอย่างเดียวกูออกไปบอกบอกอย่างเดียว
ล่วงล่วงล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก
สวย
กูหาวิธีตีบ้านมันก่อนเฮียคิดไม่ออก
ไม่บ้านบ้านมันแค่หินพี่ตอนนี้บ้านมันแค่หินบ้านมันแค่หิน
มาดิมาดิ มาดิสัตว์
เข้าใจอยู่หินแล้วมึงจะเข้าไปยังไงอะ
เอออันนี้ก็ถูกของพี่
มึงจะเข้าไปหามันยังไงอะ
สวย
พี่แป๊บนึงฟองเองกูเองกูเอง
มาดิไอสัตว์มาดิไอสัตว์ มาดิไอสัตว์มาดิไอสัตว์
ไปรีบรีบไปพัด
ได้
กูด่ามันแรงด่ามันแรง
ผมผมมาช่วยแล้ว
มันจะตายกูโดนลุมสองหนึ่งกูโดนลุมสองหนึ่ง
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วพี่ต๊อด
ผมไปเก็บเพชรนะผมไม่บวกนะผมไม่บวกนะผมไปเก็บเพชร
กูตายโอ้ห่วยเฮีย
โอ้กูแตก ดาบมันแรงไว้พี่
ด่ามันแรงมากมันด่ามันแรงมาก
ใครเขาวางอะไรไว้วะเนี่ย
มันมันอัพดาบมันอัพดาบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มันมันมันบล็อกกูกูต้องบล็อกสูงกว่ามันดิ
ใช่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 มัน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 ต่อสูง
อะไร
รีบไปรีบไปรีบไปรีบ
ผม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 ฝากไปเก็บ
ฟังกูนะ
diamond นะนะ
เฮ้ยกลับมากลับมาพัดพัดพัด
โอ้โหไม่ทันแล้วเดี๋ยวต่อทีนี้ตอนนี้ตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป
อู้ diamond ห้าอันกับผมมันมาเอาผมป่ะมาเอาผมป่ะ
มันจะตายมันจะตาย
ไม่ไม่ไม่ไปเลยกูซ้อนกูโคไปอยู่
เออได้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 ดาบได้ดาบได้ดาบได้ดาบ
สวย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 
มากูไล่สุดด้วยไอตัวเฮี้ยเนี่ย
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ได้ดาบกับเอ็นเลเมล
ผมไล่ถึงบ้าน
วาเดน
เฮ้ยการให้กูหน่อยได้ป่ะกูไปเอาเพชรทางซ้าย การให้กูหน่อย
ตาย
กูเยอะเยอะเพื่อนเพชรตรงนี้เยอะเพื่อน
มันตายเหมือนกัน
สวย
กูได้ห้าได้ห้าได้ห้า
เล่นเลยเพื่อน
สวย
กลับอยู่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 ไอ้เหี้ยกูต้องมีลูกตาว่ะ
ได้ดาบได้ดาบได้ดาบ เอไปลองในตู้มีเจ็ดแล้วนะ ขาดอีกพี่ตอนได้อีกห้าใช่ป่ะพี่
กูได้เพชรกูได้เพชรไม่ได้ไม่ได้
เออได้ขาดขาดอีกแค่สี่อันได้นี่ สี่อันได้กรอบเวลสอง
อ่าในตู้ในตู้
ไปหามัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
ถ้า
อ๋อออก
เอ้ย
ว่าง
มาออกมา
เอ้ยอย่า
วางกระจกแล้วนะ
ดิ
ช้านะเอ้ยอย่าช้านะมันมันมันอยู่บ้านกันสามตัวนะพวกมึงเล่นกันได้นะ
ผมออกมาแล้วออกมาแล้ว
มันอยู่บ้านกันสามตัวใหญ่เลยนะกูกลัวกูสาดมันอยู่เนี่ย
ได้ได้ได้ ช่วยไฟเอเมรอนหน่อยดิ
เอ็มไม่รอดมันเก็บเลย
เก็บได้
รีบเก็บ
มันมีให้
ไหมอีกหนึ่ง
รีบเก็บแล้วรีบรีบเก็บหน่อยเฮียตอนนี้เราเล่นง่ายมาก
ผมก็นำไปเอาเพชร
เดี๋ยว
เลยนะ
ใช่
ไปเพชรเองกูไปเองกูไปเองพาตรงนั้นกูไปเอง
ผมไปฝั่งขวาผมมาฝั่งขวาแล้วพี่ไปฝั่งซ้ายดิ
ไม่ฝั่งสายเพิ่งไปเอามา
มา
ไม่มัน
เอาได้มา
เดี๋ยวไป
เกิด
เลยมาเลย
เองเดี๋ยวไปเองไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องเกี่ยงกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเองเดี๋ยว
ได้สามแล้วผมได้สามแล้วฝั่งนั้นก็เกิดแล้ว
รีบไปมันไม่มี
ไปเองไม่ต้องเกี่ยง
ได้ได้เกาะได้เกาะสองได้เกาะ
ใครเลยไปกลางตัวนึงไปกลาง
มันมาเพื่อนมันมามันมามันมา
สอง
ไม่เป็นไรแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวรีบ
เดี๋ยวเก็บมา
แค่ตัวเดียวแล้วไหว
เก็บมาแล้วสามเม็ดเก็บมาแล้วสามเม็ด
เอ้ยกลับกลับมาบ้านกลับมาบ้านได้ไปรอบอีกสอง
ไปรีบกลับรีบกลับรีบกลับมีแค่ตัวเดียวมันไปได้แค่ตัวเดียว
กูได้เอ็มเอลมาสองกูได้เอ็มเอลมาสองอีก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มันก็ฝากเพื่อนมา โอ้ตกเอ้ยยัง
โอ้ชิบหายเงี้ย
อะไร
นะ
ยังไม่ตกเลย
ชอบทำอะไรโง่ๆเว้ย
ไม่ขาดอันเดียวเร็วได้ก่อนละ
นี่นี่ได้เอ็มเอลมาสอง
จะเป็นมาสามกำลังเก็บ
เออโยนโยนเพชรมาโยนโยน
ออกไปดิมึงมายืนบ้านทำอะไรกันเนี่
รีบ
อะไรก็รอขาไปอยู
ย
ผมเพิ่งมาเก็บข่องเพิ่งถึงบ้านพี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราดวลเพื่อนเราเออเพื่อนเรา
ได้แล้วได้ได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ดวลอยู่เพื่อนเราดวลอยู่เพื่อนเราดวลอยู่สวยสวยเพื่อน
ไปไปอย่าไปกวนมัน
มาผมมาแล้วผมผมผมสองตัวสองตัวตรงกลาง
เดี๋ยวกูเก็บทางซ้ายกูไปเก็บทางซ้าย
ตอนนี้ของเรานำมันมากเลยนะ
เอ็มไม่รอขอขอเก็บแป๊บ
ตอนนี้กูเอ้ยมันมามันมาเอากู
เฮ้ยใครทำอะไร
เฮ้ยผมช่วยผมช่วยผม
มันโดนมันโดนกูมัน
ตรงนี้วะเนี่ย
ผมช่วยกัน
โดนกูมันโดนกูมันโดนกูตาย
สวย
กำลังไปกำลังไปเย็นๆดิ
สวยตัวสวยตัวตัวข้างบน
มาเติมแล้วมาเติมแล้ว
สวยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา ไอ้เหี้ยดาบแม่งติดพิษด้วยเว้ยไอ้สัตว์มาดิมาดิมา
ดาบผมเรื่อง
กูจะตายกูจะตาย
ดิแม่
แสงดาบเราก็เรื่องแสงแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องเสียเวลาเราไม่เสียเวลากับมันนะกูจะไปเอาของก่อน
มันมันเจ็บ
ใช่ใช่ต้องเล่นอย่างนั้นต้องเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวกูไปกวนเดี๋ยวกูไปเสียเวลากับมันเองมึงเล่นกันไปเลย
เฮ้ยเลือดเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมด
มันจะตาย
กูได้
เลือดจะหมดเก็บเก็บ
โอ้ย
กูได้เพชร
ของกลับบ้านโอ้กูตาย
ได้เพชรสองอันว่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันมาบ้านเราน่ะใช่ปะ สีแดงอะ
กูได้เพชรสองอันนะกูได้เพชรสองอันนะ
เล่นเลยเล่นเลย
มันเอากูนะมันเอากูนะ
โอ้ยมันจะตายมันจะตายไอ้เหี้ยนี่เอเมรอมันถือเอเมรอมันเหลือทีเดียวมันเหลือทีเดียวมันเหลือทีเดียว
ตายไม่ตาย
เอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเพชรทางซ้ายก่อน สังเกตบ้านในพัดไปเอา
บ้านมีพวกขนแกะอุ้ยเหี้ยเต็มเลย
เดี๋ยวผมเอาเองพี่ทางซ้ายอ่ะ
อุ้ยตรงนี้เพชรเยอะเพชรเยอะมาก
กลับแล้วไอ้สัส
เก็บเก็บเก็บกลับกลับกลับ
อุ้ยกูได้เพชรเจ็ดอันกูได้เพชรเจ็ดอัน
ผมผมได้เอเมรอสองอันกลับแล้วลืมดูของ
สวยสวย
เพื่อนเพื่อนกันให้กูหน่อยได้ปะ
เอ้ยมามามาพี่พี่คิงพี่คิงมันตกอยู่ข้างล่างพี่เห็นปะ
แป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บ
เฮ้ยกันให้กูหน่อย
ได้อีกสอง
นึงเห็น
ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพานกันให้กูหน่อย
เออการการอยู่พี่มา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  พี่พี่โยนไหมผมได้นะนะเดี๋ยวผมกลับให้พี่ตอดแล้วพี่เล่นไป
ไม่ต้องเสือก
มากลับมากลับ
เอา
เดี๋ยวกูเอง
เอา
เอาทำไมงั้นน่ะ
โทษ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 
เออ
เฮ้ยของเรานำมันมากเลยนะนี่
ได้เอ็มร้อยอีก
กูได้มาแล้วเอเมรอนเพชรเจ็ด
โอ้ใครเขาเก็บแบบลากเข้าวะเนี่ย
เราอัพเราอัพ diamond กันยังอ่ะทำไมเราฟาร์มกัน
อัพแล้วผมอัพอัพอัพก่อสามไปแล้ว
โอเคมันมานะมันมารีบไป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 มันมาข้างบนมันมา
เอ้ยก่อสองพูดผิดอัพก่อสองให้แล้วกำลังทำก่อสามให้
เฮ้ย
ได้ละ
ข้างบนมันมาข้างบน
มันมาออกไปสิ
มาแล้วเดี๋ยวไปบูให้ มันต่อสูงนะมันจะมันน่าจะเคลียร์บล็อก
มันต่อสูงมันต่อสูงบล็อกบล็อกผมยังไม่ครับเลยผมรีบไปเก็บของมาเมื่อกี้
ไปต่อบล็อกสูงวะเฮ้ย
ต่อชนกับมันให้
มัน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 
ก็ก็ก็มันทำกวนเหมือนที่กูไปกวนมันไงมันออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยโอ้ยเอาตายเชี่ยกูตายแทนพี่
ตายดิเฮีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยรีบมารีบมากลางหน่อยมันกวนเห็นปะมัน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 กวนทีนี้พวกมึงจะเล่นยากกัน
ได้ได้ผมกำลังไปเติมเดี๋ยวผมผมต่อบล็อกไปกลางให้
รีบมารีบมากลางรีบมากันกลาง
ล่วงล่วงล่วง ล่วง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 
เฮ้ยหลังระวังหลังหลัง
ตาย
ไปแล้วล่วงไปแล้วสวย
สวย เดี๋ยวไปเอาไปเอาขวาให้ไปเอาขวาให้ไปเอาขวาให้
รีบมากันกลางรีบมากันกลาง รีบมารีบมารีบมา
กำลังไปกำลังไป
มามาแล้วผมไปซ้ายนะ
เดี๋ยวกูไปกวนมันต่อมันงั้นไม่มันเราจะเล่นยากถ้ามันมากวนเราอ่ะ
เพชรเจ็ดเม็ด ไปไป
รีบกลับ
สวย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 
ซ้ายหน่อยซ้ายน่าจะเยอะซ้ายน่าจะเยอะไปซ้ายหน่อยเก็บขวาแล้ว
ไปซ้ายมีคนไปซ้ายแล้วเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เก็บเก็บซ้ายแล้วเก็บเก็บแล้วเจ็ดเม็ดเหมือนกันเจ็ดเม็ดเหมือนกัน
สวยเออได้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 ก่อเยอะได้ก่อเยอะได้ก่อเยอะได้เอเมอรัลอีกหนึ่ง
ได้ ได้เมลอนด้วยได้เมลอนด้วยหนึ่ง
ต่อกูยังไม่ได้ขาไม่ครับสักเทือเลย
เออเดี๋ยวให้อาร์มเอาเอาเอาเพชรก่อนก็ได้รวมก่อน
เราเราเอาให้มันเวลเยอะก่อน
User joined your channel.
ก็ได้
บอกครับ
แป๊บนึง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 
User left your channel.
สิบแปดแล้ว มาได้เจ็ด ได้ได้ได้ก่อสามแล้วได้ก่อสามได้ก่อสามได้ก่อสามได้เก็บเก็บ
โอ้ยมันมาแล้วรีบมาอย่าช้ารีบมารีบมา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เข้าตู้หน่อย
ไม่เพิ่งเก็บของเพื่อนไปเย็นๆดิต้องสะดุ้งเลย
ชื่อ
<laughs>
ก่อสามแล้วก่อสามแล้วเราไหวแล้วตอนเนี้ยวีเตอร์เฟลแล้วตอนเนี้ย
ตายแล้ว
พี่ต่อไปช่วยพี่เขาหน่อยดิ
มันไปเอ้ยมันไปขวามันไปขวา
หนึ่งกูเพิ่งถึงบ้าน
มาแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้ว
โอ้โหช้าชิบเป่งเลย
เอ้ยระวังนะมันมาเก็บ diamond ฝั่งขวามาใครอะ
เห็นแล้วเอ้ยมันมันมันไปบนบนบ้านเรานะ
เออมามาช่วยละ มาจะไปป่วนเฉยๆ
มากูกูลอยหลังอยู่มันไม่รู้มันไม่รู้มันถึงบ้านเราแล้วมันถึงบ้านเราแล้ว
ถึงบ้านเราแล้วเนี่ยกูโดนแล้วนะกูโดนแล้ว
มันวางระเบิดแล้ว
มันไปเก็บ diamond กันสองตัวนะมันอย่างโง่
งั้นอะ
ผมกำลังลงมาผมกำลังลงมา
อะพวกเนี้ยเนี่ย
โอ้ข่วยเอ้ยแม่งออกแม่งช้ากันเว้ย
โอ้เตียงเราแตกโอ้ใครอะ ผมบวกให้อยู่เนี่ยโอ้ผม
กูพูดเลยพวกมึงโคตร
ผม
จะตาย
ช้าเลยเว้ย
ผมวิ่งตามผมวิ่งตามมันแบบมาตั้งแต่กา
พวกมึงทำอะไรช้ากันเว้ยช้าโคตรอ่ะ
โอ้ตาย แต่ผมไม่เกิดแล้วอะ
กูบอกเลยมึงมึงไม่จำเป็นต้องซื้อของอะไรเลยมึงซื้อแค่บล็อกอะสี่สิบแปดอันอะจบเลยแล้วก็มากลางเลยไม่ต้องซื้ออะไรเลยเพราะซื้อไปก็ตาย ตายเราก็ต้อง
เอามาช่วยกูหน่อยดิ
โชคดีอะเพื่อนนะ
กูมีกูมีอันนี้อยู่
จะไปตีบ้านมัน
โดนโดนแม่งลุมเซิงนี่อ่ะ
ยอมเลยเพื่อน
มันจะตายมันจะตาย
ตายกูตาย เดี๋ยวแม่งลุมตี
มันเกิดได้รัวๆเลย
โอ้ยกูตายข่อยเอ้ยข่อยเอ้ยเย็ดแม่
เอ้ยหนึ่งหนึ่ง แต่มาอีกสาม
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้กูจะตายละกูยอมให้ก็ได้
กูเบื่อกูเหลือกูเหลือจะเชื่อแล้วเพื่อนกูกูเข้าใจแล้วโง่แม่งโง่อยู่วันยังค่ำเว้ย
อ่ะมึงมาฆ่ากูเลยงั้นอะไอสัตว์มา
ผมยังไม่ตกเลยเนี่ยคนดูก็บอกได้นะ
ก็มึงชอบพูดอ่ะว่ามึงชอบตกชอบตกไอ้เหี้ย
ทำไมผมก็แกล้งเล่น
ไออัพอัพอัพก่อนนี่มันอัพทั้งทีมป่ะเว้ยหรือว่าซื้อใครซื้อมัน
ทั้งทีมทั้งทีม
อ๋อโอเคโอเค
เจอวินเทอร์เฟลวะเนี่ยเจอใคร ลิตเติ้ลว่ะ
เดี๋ยวกูการบ้านเองพวกมึงไปเลยมึงไม่ต้องสนใจกูนะเว้ยปล่อยกูเลยนะเว้ยให้กูใช้สมาธิแป๊บนึงนะเพราะกูกำลัง
ได้เลยพี่ โอ้ยได้ได้ได้ขอแค่โยนนั้นให้พี่ไหมเอ้ยเดี๋ยวผมไปตรงกลางนะต่อบล็อกไปฟ้าได้ได้ทอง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 
เอาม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 า
ทองอยู่ในตู้
เพื่อน
โยนละ โยนทิ้งไว้ดีกว่าโยนทิ้งไว้แล้ว
เอาทองมาเอาทองมาเอาทองมาดิ
โยนทิ้งไว้แล้วบอส
กูไว้ได้อันเดียวไอ้เหี้ย
เออมึงใจเย็นดิมึงรอก่อนดิ
ไม่เดี๋ยวกูโดนมึงบ่นอีกไง
กูต่อยกูต่อยพัดเอากูต่อเลยพัดต่อเลยพัดพัดต่อเลย
เอาเลยเอาเลยเลย เอาพี่ต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อเอง
เฮ้ย
โอ้ใช้สี่โกไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยอย่าบังดิต่ออยู่อย่าบัง
เฮ้ยมึงไม่มึงมึงไม่มึงอย่าแย่งกันต่อดิ โอ้ยพัดต่ออย่างช้าเลย
ไม่ใช่ผมไม่ได้ต่อ
ใครจะต่ออย่างช้าเลย
กูบอกแล้ว
เออ
ไอ้แฟงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ช้าชิบหาย
หลบดิ ต่อช้าก็ยังจะต่อไว้เอ้ย
หนีดิ
ไปรีบไปรีบไปรีบไป เอาแล้วมึงไม่เอาบล็อกมาครบอ่ะ
โอ้โหเอามาผมมีเต็ม
ห่วยให้ โอ้
ผมมีเต็ม
กูบอกแล้วมันโง่ควายล้วนๆไม่มีวัวผสม
ไม่ใช่พี่เมื่อกี้พี่แฟงนะไม่ใช่ผมนะพี่ตอนแต่พี่อย่าแซะพี่ดิวดูก่อนใจเย็น
รีบมารีบมาไปต่อเลยเดี๋ยวกูไปกวนมันให้
ผมไปต่อขวานะฮะนะ เอ้ยบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมพี่เก้ง
มันยังไม่ออกจากบ้านเลย มันยังไม่ออกจากบ้านเลย ไปเล่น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 เลยไปเล่นเลยกูกลัวมันให้
เพื่อนกูต่อเสร็จแล้วเนี่ยใช่ป่ะอย่างนี้ใช่ป่ะ
เอองั้นรีบมาตรงกลางมาช่วยกัน
บล็อกกูหมดว่ะ
ผมไปซ้าย
อย่าเป็นคนฟรีให้มากทำอะไรมันเกิดประโยชน์หน่อยเฮีย
ได้ได้สามอันได้สามอัน
พี่ยิงป่วนอยู่
ทีอันอันอันนี้แซะหรือเปล่า ได้มาได้มาได้มาสามอันนะ
กูเอาไอคอนแม่ง
เพื่อนอยู่บ้านทำอะไรเนี่ยไป
เอาก็เอา เฮียสะดุ้งเลย
แม่งดูดูถึงของไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเลยปะเล่นเลยปะ
เอาดิเอาดิ
เล่นเล่นเลยไหมเพื่อน เพื่อน กูมากูมาช่วยกูมา
โดน
สวยได้เพชรห้าอัน
จะตาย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 มันหนีกูอยู่ตายตายเพื่อน
สวย
ฟังกูพัง
ตายตาย
ได้ได้ของมาได้ของมา
อีกโอ้
User left your channel. User joined your channel.
เฮ้ยมันมีเอเมรอนเอเมรอนเอเมรอนเอ้ยใครมือมันชั่ว
P A C S C S A ผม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 ปวดบ้านมันให้อยู่ปวดบ้านมันให้อยู่
เสียงใครวะ เอฟซีใครวะ
วู้วู้
ผมผมเลื้อนบ้านมันให้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันปลาเชี่ยใส่ไม่รู้
เฮ้ยมึงเอามึงเอาไปหลอยบ้านมาดิไป
เออผมผมผมเลื้อนไม่อยู่ผมเลื้อนบ้านมันอยู่
เออไปเอาบ้านมาดิไปเอาบ้านมาดิ
โอ้ผมตายแล้วอะ แต่ผมปลาบ้านมันไปเละอยู่อะอ้าวอ้าว
โง่
อ้าว
ไม่มึงควรทำอะไรกูเขาบอกว่าอะไรให้มึงไปทำมันนู้นอันนี้อันนั้นไม่ใช่หรอ
อ๋อก็ได้ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บให้ เมื่อกี้ไปตัวป่วนร้านนาให้ไง
เพื่อนกูได้เอเมรอนมาสามอันกูกลับนะนี่กูนะ
ได้เลยครับ
ได้ได้
เดี๋ยวไปเก็บเพชรให้
ก็นั่นกูทำกระจกใส่ให้ปะ
ทำครับต้องทำเอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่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 ต้องหรอกเล่นเอาของเอาของเยอะๆมันฆ่าเราไม่ได้เหมือนกัน
เอาเมลอน
เรดมอนสี่
สวยๆเอามาดิ
กำลังกลับบ้านใกล้จะได้ก่อนละก่อใช้ห้า
เอาเฮ้ยเอาดาบหายไอ้เหี้ย
ก็กลับบ้าน
เฮ้ยใครใครยืนอ่ะ
ไม่ใช่กูนะกูบอกก่อน
ใครเมื่อ
ไม่ใช่กูนะ
ไอ้ดาบผมหายไปไหนนี่
พี่ตอนนี่อยู่บ้านอะ
กูเพิ่งกลับมากูเพิ่งเอาของมาเป็นอะไร
รีบไปรีบไปพันรีบไป
ได้ไหมผมครับก่ออยู่ได้ได้ได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
กำลังไป เฮ้ยเฮ้ยมากันให้กูหน่อยดิเพชรเพชรไฟเพชรไฟ
อีกอันเดียวอีกอันเดียวเดมอนอีกอันเดียวเดมอนอีกอันเดียว
เอาไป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  เอาไปอยู่ใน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 นั้นเอาไปเลย
จะได้นี่แล้ว เอาเข้าไปแล้วได้แล้ว
กูไปเก็บมา
ได้ดาบได้ดาบได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว
กู เอ้ยเอ้ยช่วยกูหน่อยดิกูกำลังไปเอาอ่ะ มันมามันมาอยู่กู กูตีกับมันกูตีกับมันกูตีกับมัน
ได้ดาบได้ดาบ
ผมช่วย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 มันเจ็บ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 
ไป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 สวยมาก
มาต่อไปต้องเกาะสอง สิบอัน
ไล่มันอยู่ไล่มันอยู่
นี่ไอ้แฟงแฟง
ไล่อยู่ไล่อยู่ อุ้ยเอ้า
ไม่กูจะปาใส่มันไอ้เหี้ยมึงมาบังเว้ย
ใครยิง
โอ้โห
เอ้า
ไปเดินไล่กับมันอีก
ขอโทษพี่ขอโทษ ผมวิ่งไล่มันอยู่ มันมันเอาเอ็มเอลไปมันวิ่งจุกอยู่ อุ้ย
เฮ้ยมันเอ้ยใครโดนเกาหลังอ่ะ มาช่วย
เจ็บมันเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บเหลือทีเดียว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  มันกลับบ้านมันกลับบ้าน
เฮ้ยขวานมันไม่หายนี่หว่า
ยัดยัดยัดบ้านแม่งได้ปะยัดบ้านแม่งได้ปะยัดบ้านแม่งได้ปะ
มาดิมาดิ มี diamond อันนึงผมโยนทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ
ยัดเลยมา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 ยัดเลย
โอ้
อ่าปะ
งั้นเก็บของก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องหรอก
เฮ้ย เฮ้ยมันตีบ้านเอ้า
อย่างแต่กลัวไม่มีใครกลับ
เอาบ้านเราแตกโอ้
เอาอะไรอ่ะ โอ้ย
โอ้
มันไป
ห้ามตาย
มันนั่งตีบ้านชิวเลยอ่ะ
ได้ไงวะ มันไปได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
มึงมึง
มันอ้อมเหรอ
ไม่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 มีใครไอ้นี่กันเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่
เอาดิเอาดิ
มาอยู่ฝั่งบ้านเหรอ
กูนะกูนะ
อุ้ยเตียงแม่งไม่ได้มา
กูกูถึงบ้านมันแล้วนะ
สวย
กูกูตายโอ้โง่กันชิ
ได้ไหมได้เตียงมันไหม
โอ้
บหายแต่ละคนไอ้เหี้ย ไม่ไม่ใช่เพื่อนกูนะกูหมายถึงคนอื่นด้วย
ไม่ได้
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย โดนแล้วต้องเล่นตามใหม่แล้ว
กูบอกแล้วเว้ยมันต้องมีคนเฝ้าบ้านแล้วก็เก็บแค่ของ
พี่ไง เดี๋ยวไม่ให้
ไม่เอาจริงอ่ะมันมันมันถ้าถ้าสายตาดูกันอ่ะเชื่อกูเถอะมันมันมันแมปเล็ก แต่มันไม่มันไม่มีใครมองไปทางบ้านเลยไง
โอ้โหไม่มีใครเหลียวมองบ้านเลยเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยให้กูกูก็มีหน้าที่แค่เก็บพวก emerald กับ diamond กูเจอกูก็วับไปเก็บ
ผมก็เก็บ diamond นะผมอะ
มาต้องเอา
เพื่อนมึงดูมันวางดิพัด
โอ้ใครอยู่กับผมอะ
ต้องต้องบอกละ
เพื่อนมึงดูมันวางบล็อกมันดิ
ใครอยู่กับผมมาต้องเอาแล้ว
ว่าเราเรา
ผมช่วยอยู่พี่ฮานาฮานาสวนเลยพี่
เราว่า
ได้ได้ได้พี่มาแล้วอยู่ไหน
ผมผมผมตามหลังมันอยู่หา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 สวนหน่อยพี่หาสวนหน่อยพี่
โอ้ยกูโดนตีช่วยหน่อยดิ
เอ้ยมึงหันสวนดิ
ทันส่วนเฮี้ยเหลือทีเดียวเนี่ย
พี่มึงจริงไหม
<laughs> ตาย
สวย
ไม่จะตายไม่จะตายพัดไม่จะตายไม่จะตายโอ๊ยมันเหลือเยอะ
ผมตายแล้ว
ตาย
เฮ้ยตัวโอ้แต่มันเกิดรัวๆโอ้เอ้ยเอ้ยมันมันบัฟ
เฮ้ยมาเกาดิเกาตีบ้านมันดิตีบ้านมันดิ
สามวิ
มันบัฟมันพิมพ์ห้าห้า
เอาอะไรไปทันนะลูกพี่
มันบัฟ
เหี้ย
ยอมตายแล้ว
มันบัฟ
โดดตายก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ผมผมยอมตาย
กูก็โดดตายแล้วอะ
โอ้
ไม่มึงฆ่าหรอกกูยอมตายแล้ว
เอ้ยมันบัฟดูดิพี่ตอดพี่ดูดิ
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
<laughs>
โอ้โห
กูไปเล่นโหมดอื่นก่อนดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
เมื่อยแล้วว่ะ
หมดอะไร
หมวดสร้างสรรค์
โหมดอะไรก็ได้ไปดิ
หมวดสร้างสรรค์ผมอยากเล่นหมวดสร้างสรรค์
ว่าวันนี้เล่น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 ผมว่าพวกมึงน่าจะเข้าใจกันเยอะแล้วเออ
โอเคได้รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออกูได้เข้าใจอยู่
หมดสร้างสรรค์อยู่เนี่ย
ขวานอย่างแรงอะพี่
กูเข้าใจแล้วคนโง่แม่งก็โง่แบบเหมือนจะเล่นเป็นแต่ก็โง่ไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่
ขวานอย่างแรงอะ
อะไรวะเนี่ย ทีหมดนะนี่ทีหมดทีหมด
เดี๋ยวจะไปเล่นฮอน
เออเออเอออันนี้แหละ
ไอ้แฟงอยู่กับ